วิดีโอที่ท่านได้รับชมต่อไปนี้เป็นเทปเก่าที่นำมารีรัน วัตถุมงคลบางรายการอาจมีการปรับราคา หรืออาจไม่มีให้เช่าบูชาแล้ว สำหรับท่านใดที่สนใจวัตถุมงคล สามารถติดต่อสอบถามได้ทางเพจที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอในขณะนี้
เอาไฮไลท์วันนี้ก่อน อันนี้นี่คือรูปถ่ายเนี่ยให้ดู พอดีเราแพ็คคู่จริงๆอันอันเดียวนะอ่าให้ดู เห็นยัง เห็นไหม เห็นไม่เห็นบอกนะ อ่า อันนี้ข้างหลังมียันเป็นตาปั๊ม เห็นยัง เห็นไหม อ่า อันนี้ อันนี้เป็นสองใบนะ แต่จริงๆต้องเอาใบเดียวนะ
ครับ
อ่า อันนี้ในเพจเห็นนะ
ครับ
อันนี้ได้ฉายาว่าเทพเจ้าแห่งดินแดนทะเลใต้
เทพเจ้าแห่งดินแดนทะเลใต้
อ่า หลวงพ่อสงฆ์วัดศาลาลอยจังหวัดชุมพร
โอ้โห องค์นี้ไม่ต้องพูดถึง
อันนี้นี่ทันหลวงพ่อสงฆ์วัดศาลาลอยด้วย หลวงพ่อสงฆ์วัดศาลาลอยเนี่ย
อืม
ท่านเป็นอาจารย์ของเกจิอาจารย์หลายๆรูปที่ดังณปัจจุบันนี้
ครับ ครับ
และตัวท่านเองเนี่ยเรื่องอิทธิปาฏิหาริย์เนี่ย ไม่แพ้หลวงปู่สุขวัดป่าคอมะขามเท่าเลย
อืม
อ่า ของจังหวัดชัยนาท
ครับ
ตัวท่านเนี่ย มีอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ถึงขั้นที่ถูกเรียกว่าเทพเจ้าเลย เทพเจ้าแห่งน้ำปากเซก็คือชุมพร
อืม
เทพเจ้าแห่งทะเลดำก็คือใต้ทั้งหมด
อืม
อ่า แล้วก็เกจิทางภาคใต้เนี่ย ให้ความเคารพนับถือและยอมรับท่านมาก
ครับ
ปัจจุบันนี้วัตถุมงคลของท่านทุกรายการมีปลอมอยู่บนสนามบนประทีปงามวันทุกรายการ แล้วค่อนข้างดูยากด้วย
ครับ
วัตถุมงคลของหลวงพ่อสงฆ์วัดศาลาลอยเนี่ย ท่านเสกเน้นไปทางเรื่องแคล้วคลาด
แคล้วคลาด
เมตตาโชคลาภเป็นหลัก
อืม
สังเกตดูใครที่พกหลวงพ่อสงฆ์วัดศาลาลอยเนี่ย ไม่ค่อยเจออุปสรรคปัญหา
ครับ
ไม่ค่อยเจอเรื่องอุบัติเหตุ ไม่ค่อยเจอเรื่องไปโดนยิงโดนแทงโดนฟัน เพราะจะแคล้วคลาดตลอด
ครับ
และอีกอย่างหนึ่งก็คือ วัตถุมงคลของหลวงพ่อสงฆ์วัดศาลาลอยเนี่ย
ราคาแพง
จะอยู่เป็นบนคอคนมีเงินทั้งนั้น
อืม
แล้วถ้าสอบถามลงไปจะรู้ว่าเขาแขวนแขวนตั้งแต่เขาจน จนทำให้เขามี
อืม
เพราะฉะนั้นนี่เรื่องเงินทองโชคลาภเนี่ยถือเป็นที่สุด วันนี้เราเอาแบงค์มาออกในรายการ
ครับ
เราก็เลยเอารูปมาออกด้วย เพราะว่าอันนี้ก็หนักไปทางเรื่องโชคลาภเงินทอง
อืม
อ่า หนักไปทางเรื่องโชคลาภเงินทอง ที่สำคัญรูปนี้ออกเมื่อปี สองห้าศูนย์ห้า
ศูนย์ห้า
ปัจจุบันนี้กี่ปีละ
โอ้โห
ห้าเก้า เท่ากับเท่าไหร่ห้าสิบสี่ปี
ห้าสิบสี่ปี
อ่า วัตถุมงคลหลวงพ่อสงฆ์วัดศาลาลอยปีศูนย์ห้าปัจจุบันนี้ไม่มีต่ำกว่าห้าแสน
อาจารย์เหรียญรุ่นแรกก็ปีศูนย์ห้าหรือเปล่า
นี่เลยนี่รุ่นแรก
ไม่เหรียญอะ
เหรียญรุ่นแรกนี่ก็รูปรุ่นแรกเอาพร้อมเหรียญ
ออกพร้อมเหรียญรุ่นแรกใช่ไหมเออเพราะผมก็รู้สึกว่าเหรียญรุ่นแรกปีศูนย์ห้า
นี่เอาพร้อมเหรียญรุ่นแรก อันนี้ก็ยันหลังเหรียญรุ่นแรก
เออเพราะว่าผม
อันนี้ออกพร้อมเหรียญรุ่นแรก
ผมก็จำได้เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อสงฆ์ปีศูนย์ห้า
และวัตถุมงคลชิ้นนี้แท้ล้านเปอร์เซ็นต์รับรองโดยอาจารย์แขก รับประกันเลยว่าแท้รูปใบนี้แท้แน่นอน และเป็นรูปที่มีประสบการณ์ฮือฮาดังลงหนังสือพิมพ์ มาแล้วเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบสาม
โหสองห้าสิบสาม
อ่าที่คนถูกหวย ติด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 กันเลยในแขวนรูปรุ่นนี้ใบเดียว
อืม
และรูปรุ่นนี้นะมีปลอมมากก็คือในปี สองพันห้าร้อยสิบสาม ทำปลอม
ครับ
เกิดมาจากเหตุการณ์เมื่อตอนที่หวยดังนั่นแหละ
ครับ
ใส่รูปแล้วถูกหวยก็เลยตั้งแต่นั้นมาหลวงพ่อสงฆ์ก็เลยมีชื่อเสียงขึ้นมาตลอดเวลาใครที่ หนึ่งเลย เกี่ยวกับเรื่องโชคลาภเงินทองเอาไว้ในรถก็ได้นะแคล้วคลาดดีไม่ค่อยมีอุบัติเหตุใครที่เสี่ยงเสี่ยงจะโดนยิงโดนฟันโดนแทงมีเรื่องมีราวพกเอาไว้
อืม อ่าเมื่อกี้มีคนถาม
บนได้ด้วย
มีคนก็ถามมาอาจารย์ว่าอยู่สามจังหวัดสามจังหวัดชายแดนภาคใต้
อ๋อเนี่ยเอาไปเลยชัวร์
อันนี้เลยใช่ไหมอาจารย์
ใช่ไม่มีคนชุมพรตายในศาลจังหวัดสักคนที่แฝงหลวงพ่อสงฆ์วัดศาลาลอย
อืม
ไม่เคยมีใครเก็บไม่มีมูลนิธิคนไหนเก็บศพได้ โดยคนคนนั้นแฝงพระหลวงพ่อสงฆ์วัดศาลาลอยนะ
ครับ
ตามนี่คือคอนเซ็ปต์ที่เขาบอกเลย มูลนิธิยกให้พระสามองค์ที่อยู่บนคอคนและเห็นประจำมีอุบัติเหตุแล้วรอดหนึ่งหลวงพ่อทวด
ชัวร์
สองหลวงพ่อลีวัดโสการาม
อืม
สามหลวงพ่อสงฆ์วัดศาลาลอย
อืม
สามองค์เนี่ยไม่เคยมูลนิธิบอกเลยว่า ถึงคนนั้นประสบอุบัติเหตุให้รถพังยับยังไงก็ไม่เคยตาย อ่าจนเป็นเขาเรียกว่าเทพเจ้าแห่งนิรันตราย
อาจารย์รูปข้างหลังมันไม่ได้เป็นรอยจานเป็นรอยปั๊มใช่ไหมครับ
เป็นรอยปั๊มเป็นยันปั๊ม
ครับ
ดูสีหมึกก็ได้หมึกเป็นหมึกหมึกโบราณไม่ใช่หมึกณปัจจุบันนี้
ครับ
อันนี้คือวิธีการดูเก๊แท้ปลอมเนี่ยหนึ่งเลยดูกระดาษสองเลยดูสีสามดูหมึกข้างหลัง
ครับ
อันนี้แท้อยู่แล้วเราสกรีนมาอย่างดีแล้วก็ที่มาชัวร์ด้วยเพราะบ้านหลังนี้นี่หลวงพ่อสงฆ์วัดศาลาลอยนี่เป็นคนมาเจิม
ครับ โอ้โห
แล้วพอในรุ่นพ่อตายไปรุ่นลูกเขาก็ไปเข้าคิด
อืมอ๋อเปลี่ยนศาสนา
เขาพระชุดนี้ก็เลยออกมา
เปลี่ยนศาสนาไป
ใช่เสียดายว่า รูปหล่อหลวงพ่อสงฆ์วัดศาลาลอยรุ่นแรกมีน้อยมากเราไม่สามารถบอกในรายการได้ที่ได้มานะ
อืม
แล้วก็เหรียญรุ่นแรกก็มีน้อยมากแต่สิ่งที่มีเป็นจำนวนหลักร้อยก็คือรูป
อืม อืม
เราก็เลยมองว่าถ้าเรา เราเอารูปที่มาตั้งขายบนร้านประทีปงานบานคนวันนี้ซื้อหมดอ่ะ
อืม
มันซื้อเราไปพันสองมันไปขายเก้าพันหมื่นสองแน่นอน
อืม
แต่เรามานั่งคิดเราต้องการเผยแพร่แล้วเรามาออกในรายการดีกว่า
ส่วนสมาชิกที่อยากเช่าวัตถุมงคลหรืออยากตรวจดวงเนี่ยสามารถตรวจได้ทางเพจกอล์ฟ มันตระสยามครับ
แล้วเพจร้านพระเครื่องมีมีตังห้างพันทิพย์งามวันชั้นสองค่ะ
ครับแล้วก็เพจสุดท้ายนะครับเพจรายการมันตระสยามนะครับ
จ้ะ
ในวันนี้นะครับผมกอล์ฟ มันตระสยามครับ
เป่ามีตังจ้ะ
ครับขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับแล้วรอกับเพื่อนใหม่ในรีวิวครั้งหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ